สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wilawan Submak รหัสนักศึกษา 614305092 หน่วยฝึกที่ 38 องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยม่วง กรณีศึกษาบ้านท่าเสา หมู่ที่ 11 ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้จะมาสรุปการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการพัฒนาชุมชนตลอดระยะเวลา 4 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2564 ถึง 8 เมษายน พ.ศ. 2565 ค่ะ
ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านท่าเสานะคะ ประชาชนส่วนใหญ่อพยพถิ่นฐานมาจากจังหวัดราชบุรีและมีเชื้อสายลาวยวน เมื่อก่อนหมู่บ้านนี้เป็นท่าเรือและมีการซื้อขายกันทางเรือ ชาวบ้านได้นำเสาไม้มาขายที่นี่เพราะทางทิศเหนือของหมู่บ้านสามารถสัญจรทางน้ำได้ ชาวบ้านจึงเรียกว่าหมู่บ้านท่าเสาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
นะคะก็จะเป็นรูปของแผนที่เดินดินค่ะ ทางทิศเหนือของแผนที่เดินดินนะคะ จะติดต่อกับตำบลดอนมะนาว ทิศใต้ติดต่อกับหมู่ที่ 12 ทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่ 7 และทิศตะวันตกจะติดต่อกับหมู่ 8 ค่ะ แผนที่รอบนอกของชุมชนนะคะ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลดอนมะนาว ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสาพัฒนา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบางหลวง ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลกระตีบค่ะ รูปถัดไปนะคะก็จะเป็นการที่ดิฉันได้ไปปักพิกัดมาและเอามาทำเป็นแผนที่ค่ะ แผนที่นี้มีชื่อเรียกว่าแผนที่ QGIS ค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ลงไปสำรวจชุมชนนะคะ ดิฉันได้ทำเส้นทางประวัติศาสตร์ชุมชนขึ้นมาค่ะ โดยการไปสัมภาษณ์ผู้อาวุโสของชุมชน ซึ่งจะย้อนไปตั้งแต่ปี 2018 ได้มีการสร้างศาลาสถิตพุทธิคุณศาลากลางหมู่บ้านหมู่ที่ 12 ปี 2520 ได้มีไฟฟ้าเข้าถึง ปี 2528 มีการก่อสร้างประปาหมู่บ้านหรือแทงน้ำที่ 1 ทำให้มีน้ำประปาใช้ ปี 2530 เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านท่าเสาหมู่ 11 ตำบลห้วยม่วง เดิมเป็นบ้านกระตีบหมู่ 12 ตำบลห้วยม่วง ปี 2550 ปรับปรุงศาลาสถิตวุฒิคุณ และเปลี่ยนชื่อเป็นศาลาประชาธิปไตย ปี 2554 เกิดอุทกภัย บ้านเรือนและพื้นที่ทำการเกษตรบางส่วนเกิดความเสียหาย ถนนบางเส้นถูกตัดขาด ปี 2558 ได้ประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบได้อันดับที่ 4 ค่ะ ปี 2560 ได้มีการติดตั้งตู้กดน้ำอัตโนมัติ ติดตั้งตู้กดน้ำมันอัตโนมัติ ก่อตั้งสหกรณ์ชุมชนค่ะ ปี 2563 ได้มีการก่อสร้างประปาหมู่บ้านหรือแทงน้ำที่ 2 เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เกิดไวรัสโควิด 2019 ค่ะ ปี 2564 ได้เกิดอุทกภัยขึ้นอีกครั้ง บ้านเรือนและพื้นที่ทำการเกษตรบางส่วนได้รับความเสียหาย ชาวบ้านบางส่วนติดไวรัสโควิดค่ะ นอกจากดิฉันจะได้ทำเส้นทางประวัติศาสตร์ชุมชนแล้ว ดิฉันยังได้ทำปฏิทินชุมชนขึ้นมาด้วย นอกจากนี้ก็จะมีปฏิทินการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แล้วก็แผนผังโครงสร้างชุมชนค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปของ SWOT Analysis ค่ะ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น SWOT Matrix ค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นภาพของการที่ดิฉันได้ลงไปสำรวจชุมชน ไปสอบถามผู้อาวุโสของชุมชน แล้วก็เป็นภาพเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในองค์กรค่ะ สรุปผลจากการฝึกงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยม่วง กรณีศึกษาชุมชนหมู่ที่ 11 บ้านท่าเสา ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นระยะเวลา 4 เดือนนะคะ ผลจากการฝึกงานในครั้งนี้ ดิฉันได้เข้าใจถึงสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนจริง ๆ การฝึกงานครั้งนี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่า การทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยการรับฟังความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั้น เป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับการทำงาน เพราะจะทำให้งานของเราออกมาดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ดิฉันได้เรียนรู้การใช้ทักษะชีวิตในสังคมวัยทำงาน ทำให้มีความอดทน รอบคอบ และมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองมากขึ้น ได้รู้จักเรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ